มันก็ไม่จบฮะ นะครับเรื่องบ่อนการพนันผลประโยชน์มันเยอะมันก็จ่ายส่วยทุกเดือน นะครับ นะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็สั่งจัดระเบียบ2คนมท.1ก็นะหน่วยปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองนะปิดบ่อนสะพานใหม่จริงๆผมเชื่อว่าทั้งฝ่ายปกครองและตำรวจรู้หมดที่ไหนมีบ่อน นะครับแต่จะจับหรือไม่จับอันนั้นต้องไปถาม2หน่วยงานนะเพราะอะไร นะมองในแง่ดีก็ตำรวจไม่รู้ฝ่ายปกครองไม่รู้นะลักลอบเล่นการพนันนี่มองในแง่ดีมองในแง่ที่ไม่ดีก็คืออะไร รับส่วยกันทั่วหน้าหรือเปล่าอะไรมันมี2มุมไง พี่น้องคิดอย่างไรคิดว่าทำไมเขาไม่จับแต่ผมมองว่ามันเอิกกระเลิกนะ ทั้งบ่อนทั้งซ่องทั้งแรงงานผิดกฎหมายอะไรมันเอิกกระเลิกบุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่เถื่อนผมดูแล้วเอิกกระเลิกหมดนะ ไอ้พวกนี้มันไม่ได้ทำกันแบบหลบๆซ่อนๆไม่ใช่ลักลอบมันทำเปิดเผยนายทุนเงินกู้นอกระบบอะพี่น้องครับ นะครับหน้าสำนักงานผมที่รามอินทราผมนั่งอยู่หน้าสำนักงานก็มีมอไซค์เอานามบัตรมาใครจะกู้เงินนอกระบบ มันโปรยทั่วเนี่ยพวกนี้คือการกระทำที่ผิดกฎหมายทั้งนั้นนะ แต่ถามว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยผมไม่อยากจะบอกหน่วยงานไหนแล้วกัน นะทำไมไม่จับกลุ่ม รัฐบาลไม่ดำเนินการเนี่ยพวกนี้เต็มไปหมดนะตลาดน้องตลาดนัด นะทางโซเชียลแอปฟงแอปฟ้าบานนะครับปล่อยเงินกู้นอกระบบรับซื้อขายดาวรถปิดบัญชีรับขายฝากรับอะไรต่างๆดอกเบี้ยผิดกฎหมายหมดผิดกฎหมายหมด นะผิดทั้งประกาศคณะปฏิวัติผิดทั้งพรบห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราพี่น้องครับทำไมไอ้ธุรกิจประเภทนี้ยังอยู่ได้ เพราะอะไรเพราะมันก็ต้องมีการจ่ายเงินจ่ายส่วยมีคนมีสีดูแลจริงไหมครับพี่น้องครับ กระท่อมเมื่อเช้าก็เห็นดูข่าวก็เอาไปผสมนั่นผสมนี่กลายเป็นยาเสพติดลำพังกระท่อมรู้สึกจะไม่มีความผิดนะครับ นะครับ นี่อะไรเขาบอกอะไรทนายครับนายกไปนั่งกระทรวงวัฒนธรรมเหมาะสมไหมก็ดีนะครับ นะคุณแมนเขาบอกดีฮะแต่มันมีปัญหาว่าเดี๋ยวก็จะมีสวไปยื่นแล้ว ว่านายกเนี่ย นะน่าจะขาดคุณสมบัติอะไรทำนองนี้ว่าทำนองว่าเป็นคนที่ถูกกล่าวหาว่าไม่ซื่อสัตย์ต่อประเทศชาติ นะเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็จะไปยื่นแต่ถึงอย่างไร ผมก็อยากจะให้ความเป็นธรรมกับ แพทองธารว่าเขาก็ยังมีสิทธิ์ในการต่อสู้ว่าเขาซื่อสัตย์ ทุกสิ่งทุกอย่างในคลิปที่คุยกับลุงเขมรนั่นก็ทำไปเพราะรักชาติ รักชาติก็มีสองอย่างรักชาติ จนน้ำตาไหลกับ รักชาติจนน้ำลายไหลเราก็ไม่รู้ว่าจะแบบไหนดีครับจุกรูนะครับก็ว่ากันไปนะ พี่เดก็คุยขำๆนะ คือแพทองธารเนี่ย บางคนบอก ไปว่าเขาขายชาติผมว่าไม่ใช่ไม่ถึงขนาดนั้น ก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ภาษีภาษาอะไรก็ อะไรเนี่ยไร้เดียงสาทางการเงิน ไอ้ไร้เลียงสาทางการเมืองแต่มีเงินเยอะมี power นามสกุลดังก็เลยเป็นนายกนะครับ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมของแพทองธารก็มองได้สองมุมก็คือหนึ่ง ไม่ควรไปนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีเพราะศาลก็สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกไปแล้ว ก็ควรจะพักผ่อนกลับไปเลี้ยงลูกก่อน นะคนส่วนหนึ่งอีกคนส่วนหนึ่งก็บอกต้องให้โอกาสเธอ นะพลังเธอยังเหลือเยอะนะเธอไปที่กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย พลังยังเหลือเยอะเธอบอกพลังเธอเยอะ นะก็ฝากไว้ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็เลิกถือ iPad ได้แล้ว พยายามพูดโดยไม่ต้องมีiPad ไม่ต้องโทรถามพ่อพยายามนะแล้วก็พยายามทำสิ่งที่ ตัวเองเคยหาเสียงไว้ด้วยเช่นซอฟต์พาวเวอร์อะไรต่างๆนะทำให้มันเป็นจริงอะนะวันๆไม่ใช่มีแต่ลมปากเหม็นขี้ฟัน นะครับจริงไหมครับ นะ รักชาติจนลิ้นเปรี้ยว <laughs> มหาดไทยคนก่อนทำไมไม่จัดการบ่อนนั่นน่ะสินะครับคุณลินนาบอก แล้วเพราะอะไรก็ต้องไปถามเขาดูถามอนุทินว่าเฮ้ยเอ็งเป็นมาตั้งนานเนี่ยมท.1เนี่ยอนุทินทำไม เอ็งไม่จัดการก็ต้องไปถามเขาผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะประเทศเราเนี่ยมัน สมมุติว่าเราเข้ามาเป็นรัฐสมมุตินะผมไม่ได้ว่าใครนะ เราเข้ามาเป็นคนที่ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติคนที่ดูแลฝ่ายปกครองเนี้ย มันมีส่วยเดือนละพันล้านสมมตินะ คุณโดยตำแหน่งคุณไม่ต้องทำอะไรเลยคุณได้เดือนละพันล้านสมมติ แรงงานเถื่อนซ่องโสเพณียาเสพติด ไอพวกเทาๆต่างด้าวเทาจีนเทา นะครับนี่นอกระบบหวยใต้ดินสมมติเดือนพันล้านเนี่ยแล้วคุณมาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยหรือว่าคุณมาเป็นคนที่ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยตำแหน่งคุณได้เดือนละพันล้านเนี่ยคุณถามว่าคุณจะกล้าปราบพวกผู้มีอิทธิพลหรือไม่สมมุติเป็นคุณนะ ผมไม่บอกว่าท่านผบ.ตร.คนปัจจุบันหรือว่าท่านมท.1คนปัจจุบันท่านลองคิดดู โดยตำแหน่งคุณมานั่งปุ๊บ เดือนละพันล้านเนี่ยคุณกล้าไหมจับให้หมดไอ้พวกที่จ่ายสวยเดือนละพันล้านคุณกล้าไหม กล้าผมว่าเป็นไงกล้าไหมล่ะ โดยส่วนใหญ่นะคนเราเนี่ยมาอุ๊ย มานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือมาดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะสมมตินะมีเงินผิดกฎหมายเดือนละ 1,000 ล้านโดยไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับสมมติ นะคุณจะกล้าไปจับมันแล้วจับบอลจับซ่องจับบ่อนการพนันพนันออนไลน์แรงงานเถื่อนบุหรี่ไฟฟ้ายาเสพติดใครอ่ะ มันจะมีกี่คนที่กล้า ไปทุบหม้อข้าวตัวเอง นะแล้วเป็นพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยเขาโอ้โหเดือนละพันล้านปีนึงก็หมื่นกว่าล้านละ เอาเงินเข้าพรรคดีกว่าไหมอะไรนี้อันนี้ผมพูดลอยๆไม่ได้หมายถึงพรรคไหน รัฐบาลไหน นะครับมันตามน้ำอ่ะเพราะนั้นปัญหาของบ่อนการพนันซ่อง หวยใต้ดินแรงงานเถื่อน จีนเทาอะไรต่างๆมันแก้ไม่ได้หรอกครับผับเถื่อนได้ทุกเดือน แม้กระทั่งในกรุงเทพถนนหนทางฟุตบาท นะหาบเร่แผงลอยก็ขึ้น ไปขายบนทางเท้า ก็ต้องจ่ายทุกเดือนเดือนละ300 500ผมไปถามมาแล้วนะ แถวบ้านผมนะแถว คลองสามวา หน้าเซเว่นมั่งเดิม500ตอนนี้ขายไม่ดีเหลือ300อะไรต่างๆนะฮะ นะใครไม่มีเงินไปเช่าแผงในตลาดก็ไปอยู่ริมถนนนั่นแหละ ก็จ่ายสวยไป นะจ่ายสวยให้ใครก็คิดดูเองแล้วกันนะริมถนนน่ะ นะ นะพี่น้องก็ดูจ่ายให้ใครไป300 500อ้าว เราถ้าเราไม่จ่าย เราก็ต้องเข้าไปในตลาดตลาดต้องจ่ายเป็นวันละพันมีเงินนั่นนี่ เราจะไปขายได้ไงเราคนยากคนจนต้องดิ้นรนซื้อรถกระบะสักคัน นะขายหมูขายทุเรียนขายอะไรต่ออะไรส้มตำขายอะไรต่างก็ริมถนนครับมันผิดกฎหมายแต่ว่าอะไร ก็มีเจ้าที่รับสวย เข้าใจไหมนะครับ นะครับเนี่ยบ้านเมืองเราเป็นเงี้ย ห้ามจอดก็จอดได้มีตังค์หรือเปล่าเรามีตังค์ก็จอดได้ ตรงนี้ขาวแดงครับก็ไปเจรจาไป ทาสีใหม่จากขาวแดงเป็นขาวเหลืองก็ทำได้อะมีเงินไหมล่ะ นะสำหรับบางท้องที่บางอะไรต่าง นะครับแถวแถว รามทานี่ก็มี นะทางเข้าสำนักงานผมเนี่ยซอยสินแพทย์แรกๆก็ห้ามจอดสักพักก็เปลี่ยนสีใหม่แล้วจอดได้แล้วเห็นนะ เขาทาสีให้ใหม่เพราะนั้นเปลี่ยนสีก็ต้องจ่ายค่าทาสีหน่อย นะเขาทาไปแล้วขาวแดง ถ้าคุณอยากจะเป็นขาวเหลืองก็ไปไง จ่ายเงินค่าทาสีให้ด้วยแต่จ่ายให้ใครผมไม่ทราบนะ นี่คุยสนุกสนานมึนเพลินนะไม่ได้ว่าใครนะ คุยเดี๋ยวก็มาฟ้องเราหมิ่นประมาท จุกรูนะครับสบายดีไหมครับ นะครับนาฬิกาให้พี่สาววันนี้หนูจะเอาคืนอะไรเนี่ย นาฬิกาให้พี่สาววันนี้หนูจะเอาคืนได้ไหมอ๋อเอานาฬิกาให้ไปแล้วอ่ะให้ยืมหรือเปล่าถ้าให้ไปแล้วก็เอาคืนไม่ได้ นะครับ นะครับ มีอะไรจะนะครับ ทำไมศาลไม่ดำเนินคดีกับ อนุทินอ๋อ ศาลทำไมไม่ดำเนินอนุทินเนี่ยอนุทินก็ทำผิดอะไร นะครับเราก็ไม่รู้อนุทินทำผิดอะไรแต่เท่าที่ทราบอนุทินรู้สึกจะโดนกกต.เรียกไป รับทราบข้อกล่าวหาชี้แจงอะไรเรื่องหัวสวอะไรต่างๆนะครับนะหรือว่าไอ้คดีที่มีคนไปร้องที่ กกต.ไปร้องศาลนูนเห็นศาลไม่รับเนี่ย คืออย่างนี้การที่ศาลเขาจะ ตัดสินให้ใครผิดถูกมันขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานถ้าพยานหลักฐานมันอ่อนหรือไม่มีพยานหลักฐาน นะครับศาลก็ต้องยกฟ้องหรือไม่รับฟ้องนะครับเพราะนั้นคดีอนุทินอาจจะพยานหลักฐานไม่พอศาลเลย นะไม่รับคำฟ้องหรือยกฟ้อง นะครับเพราะนั้นการดำเนินคดีเนี่ยไม่ว่ากกต.ตำรวจอัยการบางทีหลักฐานไม่พอมันควรจะยื่นไหมล่ะ นะครับนะถ้าถามผมเนี่ยถ้าหลักฐานไม่พอไม่ควรยื่นพอยื่นไปเนี่ยกกต.ยื่นไปศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสมมตินะ คดีอนุทินสมมติจริงเท็จยังไงไม่รู้เป็นเรื่องสมมุติแล้วกันก็หลักฐานไม่พอ นะหรือหลักฐานไม่มียื่นไปก็เป็นไงเท่ากับว่าศาลก็มีคำพิพากษามาพอพิพากษามาปุ๊บก็กลายเป็นรับรองสำเนาถูกต้องให้คุณอนุทินอันนี้ยกตัวอย่างนะเพราะนั้นคดีความอะไรเนี่ยพยานหลักฐานไม่มีไม่ควรยื่น นะครับดูคดีตู้ห่าวจำได้ไหม ศาลตัดสินว่าตู้ห่าวไม่มีความผิด จากคนที่ไปใส่ร้ายเขาว่าจีนเทาเขาก็กลายเป็นจีนขาวไปเลยเพราะมีคำพิพากษาของศาลแล้ว เพราะนั้นก็ฝากนะครับประเทศเราเนี่ยอัยการ นะครับปปช. DSI ตำรวจอะไรต่างๆเหล่านี้กกต.นะครับถ้าคุณจะยื่นฟ้อง นะต่อศาลเนี่ยคุณก็ต้องดูว่าหลักฐานมีไหมไม่มีไม่ต้องไปยื่นหรอก นะบางคนก็บอกเหมือนการ แหกตาประชาชนหรือเปล่านะพี่น้องว่าไง นะครับพยานหลักฐานไม่มีไปยื่นพอยื่นเสร็จไปไงศาลก็ยกฟ้องยกฟ้องก็ไปกลายเป็น หนังสือรับรองความถูกต้องเลยของคนนั้นเลย นะครับทุกคดีหลักฐานไม่พออย่าไปยื่น นะครับก็สั่งสอบเพิ่มไปเรื่อยๆ จุกรูจุกรูนะครับ นะฮะ มีอะไรไหมถามนะครับ นะถามเลยครับ รายการ นะครับขอเบอร์โทรหน่อยนะครับ ใครอยากได้เบอร์จารย์เดย์ก็อยู่ที่เพจครับ โทรศัพท์มาได้เลยเดี๋ยวก็จัดรายการเสร็จก็โทรมาปรึกษาอะไรได้ นะครับนะ พี่สาวได้ผัวตำรวจเป็นผู้กำกับอ๋อทำไมล่ะฮะ นะครับ ดีฮะทนายพูดได้ดีครับวันนี้ดูอารมณ์ดีวีรพงศ์ผมมีอารมณ์ดีทุกวันสบายวันหยุดพักผ่อน ก็อยากให้พี่น้องมานั่งฟังกันช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ นะ ตู้ห่าวระดับบริจาคให้พรรคการเมืองหรือเปล่าครับ นะครับ นะครับเพราะนั้น พยาน